พ้อกันอีกแล้วเนาะเนาะพี่น้อง งวดนี้ ครับ สวัสดีครับพ้อกันกับช่องเอ๋พาเพลิน channel มื้อนี้เอ๋พามากิน งัวน้อยเกือกตม <laughs> งัวน้อยเกือกตมตัวนี้น้ำซุปมัน ตัวนี้เนื้อครับ เบิง สิเฮ็ดเกือกตมให้พี่น้องเบิง เอ้ย อู้ขมลำเลยพี่น้อง ขมลำเลย แก้มกับถั่วแก้มกับ ใบอิหยังล่ะนี่เขาเอิ้น บีปะกังพี่น้องหูบ่นี่บีปะกัง ขมลำหวานๆขมขมหวานๆอู้สมุนก็ยังเป็นอยากนำพี่น้องเลย เทสีก็น่าเกือกตมก็คักเบิ่ง เอาบาดนี้ อู้ว่าแม่นออมเลยพี่น้องเลย เบิ่งติล่ะพี่น้อง สิกินข้าวแล้วตัวนี้มา มาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆจักบาทงัวน้อยเกือกตม <laughs> บ่เคยกินจักเทื่อได้พี่น้องแบบนี้ สิซีมเบิ่ง โอ้ตอนใหญ่แฮงพี่น้องตอนสี่คูณสี่เลย เบิ่งติล่ะพูน ซีมก่อน บีปะกังคมเธอได้พี่น้อง อืม ตอนตัวนี้จังได๋จึงหยาบแท้ เขาเอิ้นอิหยังมันเขาเอิ้นผ้าขนหนูแม่นบ่ สดเอาตอนคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกก็เลยได้กินข้าวนอกบ้าน <laughs> โอ้ แซ่บดีอยู่พี่น้อง โอ้ แซ่บดีพี่น้อง อืม ตอนใหญ่ๆ อืมเฮายังจะหมุนกระเด็น หืม สดน้ำเบิ่งพี่น้อง โอ้คมลำเลย <laughs> ใจดีละไอ้ปวด บีประกัง ใจขวหนูแสบเลยพี่น้อง เบิ่งตอนเด้อพี่น้องยาวลาดปาดเลย <laughs> โอ้ เหงื่อแตกเลย <laughs> เจองัวน้อยดีดงัวน้อยเกือกตม ขมขนาดนี้ บีประกัง อิ่มแล้วพี่น้อง ทำเขาใหญ่ๆมวยใส่มวยใส่อิ่มเลย <laughs>
บ่ซาล่ะมันเป็นตรง
ครับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอพาเพลิน channel นี่เด้อครับ มื้อนี้เอพามากิน งัวน้อยเกือกตมบ่เบิดดอก พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ สวัสดีครับ